ฟ้านภาพรพี่หน่อยวัชรินทร์แอลสุกัญญาเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงลูกลาลาแนนเดี๋ยวขยับนิดนึงเนาะศิลปินเราเยอะนะครับวันนี้เอาฝ่ายชายของเรานะครับพี่มาวินวงศกร น้องต้าวหยอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลำเอียงคักเด้อลำเอียงคักอีหลี สีห้องผู้เดียวจังเด่นนี่เนาะพี่นาเดียพงศธรพี่หนึ่งดินเศรษฐวิทย์ พี่แพทย์พีรพัฒน์พี่กุ้งชินกรน้องซีธราทิพย์น้องตอรินกิติการ น้องปูเปียวสุชานิกาปูเปียวฝั่งนี้เลยลูกน้องเต้ยอภิสิทธิ์ครับน้องยุทธอนุวัฒน์ พร้อมกับศิลปินใหม่น้องโฟกัสกิติคุณศิลปินใหม่น้องฟิล์มณัฐภูมิ เอาล่ะครับวันนี้ meeting แฟนของพวกเรานะครับสำหรับพี่น้องที่เบิงอยู่ทั้งบ้านก็ดีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้หลายๆท่านหลายๆคนก็เริ่มทยอยเข้าสู่บ้านพักของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนี้มีบูธกิจกรรมนะครับจากผู้การสนับสนุนของพวกเราเยอะแยะมากมายนะครับอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อยางเขามาฝากไว้นะฮะสบู่อิงออนสวยครบจบที่อิงออนนะครับมีครบทุกสูตรทุกแบบมักแบบใดพี่น้องไปเบิ้งกันได้นะครับน้องๆจากทีมแดนเชิญเลยนะครับลูกมาเลยตัวแทนจากทีมแดนของเรานะครับวันนี้มาร่วม meeting แฟนด้วยกันนะฮะเชิญเลยนะครับวันนี้จะมีน้องๆจากทีมแดนของเราด้วยที่จะมาร่วม meeting แฟนบนเวทีนะครับแล้วก็จะมีตัวแทนนะครับจากกลุ่มศิลปินของเราครับมื่อนี้พี่น้องครับและทักทายพี่น้องผ่านระบบไลฟ์สดนำเด้อตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับที่กำลังดูกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับโดยผ่านถึง channel นะครับที่กำลังถ่ายทอดสดนะฮะสายแดนของเราน้องอะตอมครับน้องต้นตาลรัฐพงศ์วันนี้ตัวแทนขึ้นมานะครับมีน้องน้องเจ้ามาร์กอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่อาเชิญเลยนะครับเดี๋ยวจะมาร่วม meeting แฟนในสำหรับช่วงนี้กันเนาะนะฮะขอบคุณพี่น้องหลายๆครับมื้อนี้ที่ได้เข้ามานะครับตั้งแต่หัวค่ำกันเดี๋ยวอีกจักน้อยหนึ่งนะครับใส่ทีมงานหรือว่ารถแห่เอกเศร้าเอามาแล้วเจ้ามาครับฝั่งนี้นะครับเป็นตัวแทนของน้องๆแดนของเรานะครับมาร่วมในกิจกรรม meeting แฟนในสำหรับวันนี้เนาะเอาพี่ๆทุกคนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากป้าป๋าก่อนป้าป๋าทักทายพี่น้องหน่อยไม่เจอหน้ากันทั้งสามเดือนนะครับเดี๋ยวขอไมค์จากพี่แพทก่อนก็แล้วกันเนาะให้พี่ๆศิลปินเราได้พบปะ เอฟ ซี กันก่อนนะครับป้าป๋าเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่หน้าเวทีนะครับ ผมแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านพร้อมนะครับผมอ่ามื้อนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นหลายๆนะครับบ่ได้พ้อกันแบบบรรยากาศแบบนี้มา สองสาม เดือนแล้วนะครับ ผมมื้อนี้ก็ หวังว่าพี่น้องคงสิกอบโกยเอาความสุขหน้าเวทีแล้วกลับไป นอนหลับฝันดีครับผม
สวัสดีครับกุ้งธินกรครับผมสวัสดีพี่พี่แม่แม่อยู่หน้าเวทีและก็สวัสดีพี่พี่แม่อยู่หน้าจอทางบ้านน้ำเด้อครับผมตอนนี้ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรนะครับรีบซื้อบัตรบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผม
ครับ
เข้ามารวมมวลรวมซืนกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครบรถเต็มรูปแบบแน่นอนครับ
ซื้อบัตรแถมทุเรียนฟาวซื้อ ซื้อบัตรแถมทุเรียนเด้อเดี๋ยวพี่น้อง อันไม่หัวหน้าดังบ่นออันฝากในเด้อพี่น้องปีหน้านะครับ หัวหน้านนท์นะครับเพิ่นเฮ็ด
บ่ดังบ่ดัง
เออเออเออบ่ต้องเฮ็ดดอกบ่ดังซะนะ
เอาบ่ให้เกียรติหัวหน้าเลยดิ ครับสวัสดีครับผมนุ่นชัยนั่นระเบียบวาทศิลป์ยังสังกัดอยู่คือเก่าปีนี้เพิ่มเติมระบบเสียงให้กับพี่กับน้องพร้อมกับรถแห่ถูกใจว่าครับเสียงปรบมือกับทีมงานรถแห่เอกเศร้าเนี่ยครับ
เอกซาวชัยภูมินะครับ
วันนี้คุยกับพี่เอกแล้วครับ
วางได้ล่ะ
ช่วงหมอลำล่ำรถแห่เล่นช่วงหมอลำเตยกับหมอรถแห่หยุด
โอ้ยมาสิได้รับรู้เรียงอย่างเฮียติเอาพี่แพทเชิญครับ
สวัสดีครับแพทย์พิรพัฒน์ครับสวัสดีพี่น้องทั้งหน้าเวทีระเบียบวาทะศิลป์สุขุมทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องทั้งไลฟ์สดน้ำ
ครับ
เมื่อนี้บ่วอนยังหลายขอเสียง เอฟ ซี ระเบียบแน่แล้ว
เดี๋ยวแนะครับ
บัวน้ำกันครับ
เมื่อนี้แนะนำเสร็จเดี๋ยวเสียให้พี่แพทพร้อมในทีมศิลปินเตยให้พี่น้องได้เหมือนพร้อมอยากฟังเตยเพราะพี่น้องเตยก่อนเนาะเตยเออเอาเชิญครับท่านต่อไปครับ <laughs> หลายเตยให้พี่เนาะ
เห็นว่าเตยเนาะ
นาเดี่ยวพงศธรครับ
เออ
ผมหมอลำใหม่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมอลำ
ฉายาใหม่ พระเอกดาวร้ายป้ายแดงนะครับ ปีนี้นะครับเอาล่ะบอกพี่น้องของกุ้มปิดเชิญชวนพี่น้องจะน้อยน้องละเดียว
พี่น้องทั้งที่อยู่ออนไลน์นะครับในไลฟ์สดและก็หน้าเวทีนะครับเชิญชวนพี่น้องครับซื้อบัตรกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบ
เก้าบาท
เก้าบาทนะครับพี่น้องครับ
ลดราคาอีกบ่
บ่มีลดบ่มีลดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านี่คือเน็ตเน็ตแล้วนะครับผม
อ๋อเสิร์ฟบอกกับพระเอกนะเดียวพงศธรครับต้าหยองขอสามร้อยใบพ่อเอบอกนะครับ
สวัสดีครับผมต้าวหยองยุคเดชระเบียบวาทะศิลป์ครับวันนี้ก็ดีใจแห้งครับผมก็ตื่นเต้นทุกกว่าทุกๆปีครับเพราะว่าคือหนาเวทีนี่ไม่ได้
เออมิตาเนี่ยมิตาเนี่ยเนี่ยมิตาเนี่ย
ก็จะอยู่หนาพูดมาปวดข้อเนี่ยเดี๋ยว
โอ้อันพี่น้องเสียม่วงบ่ได้ซื้อแตะมูเจ้าเด้อตะข่อยก็ได้ซื้อใส่ขี่ที่ครับบ่มูเจ้าว่า
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมซื้อบัตรครับก็ขายไปแล้วละร้อยห้าสิบห้าใบเนาะครับ
เอออ๋ออ๋อบ้านนี้ซื้อเอาแม่แม่จิ้มต่อหรือยังครับวันนี้ขออีกนะครับไปที่แอดมินปักหมุดให้ได้ไหมครับปักหมุดให้หน่อยเนาะนะครับสามารถปักหมุดแล้วเขากลุ่มปิดได้เลยนะครับเดี๋ยวเชิญต่อพี่มาวินเลยครับ
สวัสดีครับขอเสียงคนสิอยู่น้ำกันซอดแจ้งนะพี่น้องจะได้ความมวลความซื่อน้ำกันผู้ใดว่าท่านที่เขากูปิดเฝ้าซื้อบัตรเข้ามาเด้อพี่น้องคืนนี้เจอกันซอดแจ้งครับ
ครับพี่มาวินเจ้าพ่อความ spoil นะครับโอ้โห spoil หนักมากพี่หน่อยเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะหน่อยวัชรินทร์ค่ะ คนเก่าคนเดิมนะคะก็ที่จำกันได้เนาะฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะทั้งอ่า
ระบบออนไลน์ครับ
พี่น้องทางที่ซื้อออนไลน์มาแล้วยังบ่ซื้อกับฟาวซื้อนะคะเด้อร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับพี่หน่อยครับ
บ่แพงค่ะพี่น้องมาชมกับระเบียบวาทะศิลป์เฮามื้อนี้อลังการงานโชว์
ว้าวแม่ยิ้มเชิญเถอะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ยิ้มสมฤดีคุณชมรินค่ะ มื้อนี้ก็ใจจดใจจ่อตุ้มตุ้มต่ำต่ำเนาะใจไผก็ได้จดใจจ่ออยู่หน้าเวทีสุคน
ครับ
ค่ะฝากซื้อตั๋วซื้อบัตรน้ำเด้อออนไลน์เฮาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะม้วนๆกันหน้าเวทีซอดแจ้งจ้า
สดๆกับแม่ยิ้มสมฤดีครับพี่แพรวากาลสินธุ์ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะแพรว่ากาลสินธุ์ค่ะค่ะ สวัสดีพี่น้องหน้าเวทีละกา กำลังชมอยู่ทางบ้านน้ำพร้อมนะคะผู้ใดบ่ได้มาหน้างานนะคะฟ้าวเข่ากลุ่มนะคะแอดมินรอพี่น้องอยู่นะคะรอหน้าจอเลยค่ะผู้ใดมาอยู่หน้าหน้าเวทีละขอเสียงนะคะ
เย้
ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะอย่าให้แพ้คนทางหน้าเวทีนะคะพี่น้องอยู่ทางบ้านนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับต่อไปพี่แต้วสุกัญญาเชิญครับ
สวัสดีค่ะแต้วสุกัญญาค่ะนางเอกหน้าไม้ค่ะพี่น้อง
ไม่
หน้าไม้อีหลีได้อค่ะปีนี้พี่น้อง
โอ้หน้าไม้หน้าไม้
เมื่อนี้ผู้ใดมาเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องหน้าเวทีละกะทั้งไลฟ์สดก่อนเมื่อนี้ผู้ใดมาเห็นหน้าเวทีว่าแต้วสุกัญญาบ่ยิ้มบ่แม่นยิงเด้อค่ะ
เป็นยังล่ะ
ตึงหน้า
<laughs> มันไปโบมาตี เพิ่นเฮ็ดมันนี่มีแบบเพิ่นเฮ็ดสวยมาทำสวยมา
ค่ะฝากพี่น้องด้วยค่ะร้อยยี่สิบเก้าบาท
แม่ละครับ
บัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
น้องแต้วสุกัญญาครับต่อไปน้องนาราแนนมิสแกรนด์หมอลำ
สวัสดีค่ะนางเอกมาจากเวทีมิสแกรนด์นาราแนนระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะอยากให้ซื้อกลุ่มปิดเยอะๆนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทใครที่อยู่ใกล้ก็อยากให้มาดูมาชมเองนะแบบเห็นด้วยตาเลยมันจังสีคุ้มนะคะพี่น้องบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะบอกเลยว่าปีนี้ระเบียบจัดหนักจัดเต็มมีแต่คุ้มกับคุ้มกับคุ้มซื้อบัตรหนึ่งครั้งแต่ว่าสามารถดูได้ตลอดเลยฝากอุดหนุนบัตรกลุ่มปิดหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
ต่อไปน้องปีใหม่เคมิกาครับ
สวัสดีค่ะน้องปีใหม่เคมิกานะคะทักทายพี่น้องแฟนเพลงนะคะแฟนหมอลำระเบียบวาทศิลป์สุขุสุคนค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันดีมากเปิดฤดูกาลนะคะระเบียบวาทศิลป์กะตื่นเต้นค่ะพี่น้องตื่นเต้นคือเก่านะคะโดยเฉพาะอ่าโบสีชมพูนะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะรู้สึกเหมือนเราอยู่ในงานแข่งกีฬาสีมา
โอ้ยน่ารักครับน่ารักพี่แม่แต่ละบ้านขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะก็เชิญชวนนะคะ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะคะ ซื้อบัตรนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมนะคะ ครบทุกรูปแบบนะคะ จัดเต็มทั้งแสงสีเสียงอลังการทุกโชว์แน่นอนค่ะ
เสียงปรบมือกับน้องปีใหม่เขมิกาครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆศิลปินชั้นหนึ่งสลับไปให้ชั้นสองลงมานะครับพบปะกับ เอฟ ซี สักหน่อยเนาะเชิญเลยนะครับอ่าฝั่งนั้นไล่กลับมาเลยจากน้องบีบุษกรก่อนกันแล้วกันนะครับเชิญเลยคร
บอกว่าจังัใดล่ะค่ะวันนี้
บ
สวัสดีค่ะบีบุษกรค่ะ สวัสดีแม่แม่ๆทุกบ้านเด้อค่ะ เด้อโอ้คือพากันมาไวแท้มาเต้นรถแห่บ่แม่
เพิ่นมาเพิ่นมาเบิ่งลำซิ่งภาษาโลก <laughs> เบิ่งลำซิ่ง
เอามาเบิ่งลำซิงบ่ ลำซิงบ่ทันได้ขึ้นหนาอยู่แม่แต่หมอแค้นขึ้นหนาแล้วตอนนี้
<laughs>
ค่ะก็อยากสิให้ อ่าผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเด้อค่ะ รีบซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะ เพราะว่าหมู่เฮานี่ตั้งใจแห้งฤดูกาลนี้ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้พ่อแม่พี่น้องทั้งทางบ้านทั้งหน้าเวทีได้ดูได้ชมค่ะ
ครับ
รับรองสิบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สวยๆกับน้องบีบุษกรพี่น้องครับต่อไปครับโอ้วันนี้บีเยอะจริงคุณหมอบีบีเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยแฟนคลับหน้าเวทีคิดถึงกันไหมเนาะ <laughs> อ่ะก็สวัสดีแฟนคลับหน้าเวทีแล้วก็แฟนคลับในไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเปิดฤดูกาลแล้วใครยังไม่ซื้อบัตรรีบซื้อนะคะ อย่ามัวชะล่าใจนะรีบรีบซื้อตอนนี้แอดมินยังรอรับทันนะคะ แล้วก็ยังทันโชว์แรกนะจะบอกว่าทุกโชว์มันอลังการสวยงามทุกโชว์นะคะ
ครับ
ก็อย่าลืมซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ
ขอบคุณหมอบีบีด้วยครับต่อไปครับศิลปินลูกครึ่งสาวของเราปีนี้เต็มสาวแน่นอนนะฮะน้องลีน่าชนิสาครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ลีน่าระเบียบวาทศิลป์ค่ะ ข้างกับฝากพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านเด้อค่ะ ฝากซื้อบัตรนะคะ บัตรแค่ ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็พ่อบอกมาว่าให้ขายบัตรให้ได้
ว่า
หนึ่งร้อยใบค่ะ
<laughs> โอ้ยมีการมาพ่อบอกมาว่า เออเอาพี่น้องซอยลูกเด้อนะครับบ้านน้องลีน่านะครับเชิญเลยนะครับอ่าต่อไปครับศิลปินดาวรุ่งคนใหม่ของเราฝากไว้นะพี่น้องครับนี่คือน้องปลายฟ้านภาพรจากเมืองโคราชพี่น้องครับอ่าน้องปลายเชิญเลยครับลูก
สวัสดีค่ะ น้องปลายฟ้านภาพรระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ มื้อนี้กะ <laughs> บอกบ่ออก
ดีใจแห้ง
กะดีใจแฮงค่ะ
ตื่นเต้น
แล้วก็ตื่นเต้น หลายค่ะ หนูกลับมาฤดูกาลแรกนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็เป็นกำลังใจให้อีหลานำเด้อค่ะ
สวยๆกับน้องปลายฟ้าครับอีกหนึ่งศิลปินใหม่ของเราครับน้องปูเปรี้ยวสุชานิกาจากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ครับสู่นางเอกหมอลำของเราเชิญเลยครับ
สวัสดีจ้าหน้าเวทีแล้วก็ทางไลฟ์สดพร้อมเด้อจ้าโอ้ยตื่นเต้นแฮงมื้อนี้ อันฝากน้องปูเปียวสุชานิกา นางเอกอันมิสแกรนด์คนใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้าอันนี้เป็นการเป็นหมอลำปีแรกในชีวิตเลยครั้งแรกในชีวิตเลยคันมื้อนี้ร้องเพี้ยนหรือว่าร้องไหลก็อย่าพึ่งอันโยนขวดใส่หนูเด้อจ้าให้หนูให้โอกาสหนูแก้ตัว
ให้โอกาสหนูก่อนเนาะ
คันคันร้องเพี้ยนก็อย่าพึ่งด่าเด้อจ้าเดี๋ยวถ้าฟังไปเรื่อยๆมันสิดีขึ้นอยู่จ้า
เสียงปรบมือน้องปูเปี้ยวครับเออต่อไปครับน้องโตรินกิติการเชิญโตรินเลยครับอ่ะรับไมค์ที่ปูเปี้ยวครับอ่ะเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่แม่แม่ๆหน้าเวทีและทางบ้านทุกๆคนนะครับผมตัวลินเองอยู่มา หกเจ็ด ปี เพิ่งมีวันนี้ปีแรกนะครับ ที่มีแฟนเพลงมารอหน้าเวที และมีงานกิจกรรมแบบนี้นะครับ
ครับ
ดีใจแฮงครับ ตื่นเต้นครับ สบายดีเด้อสบายดีทุกคน
ครับ
บัตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ฝากพี่น้องทางบ้านและหน้าเวทีนะครับหนึ่งบัตรหนึ่งกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับ
น้องโตลินครับพี่น้องครับสวัสดีครับศิลปินใหม่น้องฟิล์มณัฐภู
สวัสดีครับ
มิ
ผมน้องฟิล์มณัฐภูมินะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับ ผมมาอยู่สังกัดระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ผมก็ฝากพี่ๆแม่ๆนะครับ ผมซอยเป็นกำลังใจให้ผมและกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ บัตรแค่ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมบ่เกินใจครับบ่เกินใจ เชื่อว่าพี่น้องหลายคนอยู่นั่งอยู่หน้าเวทีนี่สื่อแนวอื่นหลายก็ร้อยยี่สิบ
แม่
ครับผมครับ
ยี่สิบเก้า บาทครับศิลปินหมอลำจากแดนใต้น้องเต้ยอภิสิทธิ์ครั
สวัสดีคร
บ เดี๋ยวั
บ
เอาภาษาบ้านหนูก่อน
สวัสดีครับเออ
พี่น้องทางไลฟ์สดตอนนี้ สามพันหกร้อย ท่านอ่าเชิญเลยครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณพี่น้องหน้าเวทีนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางแฟนเพจด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวใต้ชาวเหนือชาวภาคกลางหรือว่าชาวอีสานนะครับ ปีนี้ก็ กำลังจะเข้า ปีที่สี่ที่เต้ยเข้ามาเป็นลูกระเบียบ ที่ว่า ถ้าระเบียบวาทะศิลป์ไม่ให้โอกาสผมก็คง ไม่มีโอกาสได้เป็นหมอลำนะครับพันพิกาฝากพี่น้องสนับสนุนศิลปินทุกๆคน
เอออีแม่กินยาปวดหัวเอาภาษาบ้านเขาดีกว่าเอาอีสานเอาอีสาน
ทุกๆบ้านโอ้ ยมันจังเว่าคองเนาะแม่เนาะ
เออเออเออบัดนี้คลองแล้วบัดนี้อีสานแทบบัดนี้เอาโอ้
เออ
เออเออเอาภาษาบ้านเขาบัดนี้เอา
ฝากพี่น้องนะครับให้กำลังใจกันผู้ที่อยู่หน้าห้านกะอยู่สอดแจ้งนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สดเด้อผู้ใดยังบ่ทันซื้อบัตรกลุ่มปิดก็ซื้อเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
ครับแล้วก็ติดตามน้องเต้ยกับรายการหมอลำไอดอล
นะ หมอลำไอดอล
นะครับทีมของ
พี่แอนอรดีครับ
อ่าตอนนี้ยังออกอากาศอยู่นะครับทาง Workpoint พี่น้องติดตามได้
ทุกวันศุกร์หกโมงเย็นนะครับพี่น้องศักดิ์ศรีของความเป็นลูกระเบียบผมบ่ยอมแพ้ไผแน่นอนครับ
ครับ ครับ
นี่
แล้วก็ต่อไปนะครับปีนี้ก็มีฉายาแล้วนะ
พระเอกยังแม่
พระเอกหนุ่มโลภหล่อผู้เป็นตาอุดรูดอุดหลูด
โอ้ยคือสื่อยาว
คือว่าครับแต่ครับ
มันเป็นน้องยุทธอนุวัฒน์พี่น้องคร
สวัสดีครัับสวัสดีพี่น้องทางหน้าเวทีละกาในไลฟ์สดน้ำกันแล้วกันครับเมื่อนี้ก็เชื่อว่าศิลปินทุกคนนะครับผม
บ
อ่าอบอุ่นหัวใจที่เห็นพี่น้องนะครับมานั่งถ่าหน้าเวทีตั้งแต่แต่เว้นนะครับ
ครับ ครับ
จังใดก็ขอฝากนะครับผมอ่าบัตรกลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
บาทเด้อพี่น้องเด้อซอยกันสนับสนุนศิลปินระเบียบมือเปิดฤดูกาลมื้อนี้ครับผมขอบคุณครับ
คร บ ต่อไปศิลปินใหม่นะฮะ จากบ้าน เอ เอฟ นะครับ แต่ว่าตอนนี้มาเป็น เอ เอฟ หมอลำเรียบร้อย น้องโฟกัสกิติคุณบ่าวจากยโสธ
สวัสดีครับโฟกัสครับ
ร
อันนี้นะเดียวบอกให้เว้าเด้อครับให้เว้ายาวๆว่าซั่น
<laughs> อุ้ยเจอพี่พูดแต่งคำบอกให้เนาะ
นะครับ กระซิบกันว่าไอ้เอาเลยว่าซั่นเอาเลยว่าซั่นนะครับสวัสดีนะครับแม่แม่พี่ๆนะครับผมชาวระเบียบวาทะศิลป์ทุกคนนะครับโฟกัสกิติคุณมือนี้มาเป็นเป็นปีแรกนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากหัวใจกับแฟนๆของศิลปินทุกๆท่านด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสนับสนุนบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วก็เข้ามารับชมหน้างานกันหลายๆนะครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
เออเออ ครับ โฟกัสกิติคุณครับ ต่อไปกับน้องซีธราทิพย์
ครับบ่บอกหลายยายห้างครับ คือพี่ๆน้องๆเพื่อนบอกแล้วครับ ขอบคุณครับ
เอ
เอาอีหลีบ่เนี่ย
อเอาไปยัง
เอาเอาสิอีหลีบ่เนี่ย
ขายบัตรไหมลูกขายบัตรแม่
เพื่อนเว้าเบิดแล้วแม่ๆผมสิเว้าอิหยังเอา
เออ เออบ้านหนูกับมีบ้านตัวซี่เด้อลูกหนูก็ขายบ้านเฮาบ้านเฮาน้ำ
ครับกาสวัสดีแม่ๆพี่ๆทุกคู่ทุกคนนะครับกับ
ครับ
สำหรับนะครับผู้ใดที่มามือนี้นะครับกะขอยินดีนำนะครับสำหรับผู้ใดที่บ่ได้มานะครับก็
เออน้ำ <laughs> โอ้ยออกกำกวมให้เนาะ
บ่ต้องเสียใจ ขอบคุณครับ
อ่ะ
บ่ต้องเสียใจนะครับ มือหลังยังมีนะครับเนาะ
ครับ
จังไดก็ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางไหลนะครับ ผมก็ฝากซื้อบัตรนะครับกลุ่มปิดน้ำเด้อนะครับ บัตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ผมก็ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆคนนำเด้อครับ
สวดๆจากบ้านนะพี่น้องครับ น้องซีธราทิพย์ครับจากบ้านดาวรุ่งครับ ต่อไปตัวแทนแดนครับ น้องอะตอมธราเทพจากเชียงราย
สวัสดีครับอะตอมธราเทพนะครับ จากเชียงรายครับ เป็นฤดูกาลแรกแล้วก็เป็นปีแรกที่มาอยู่ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆแม่ๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอ อต่อไปน้องต้นตาลหมอแคนของเราจากสกลนคร
สวัสดีครับ ผมต่อต่อครับต้นตาลครับ ผมปีนี้ก็เป็นฤดูกาลแรกครับ ผมก็ ฝากพี่ๆแม่ๆนะครับ ผมทางบ้านนะครับ ผมแล้วก็ที่นี่นะครับ ผมสามารถครับซื้อบัตรออนไลน์ได้ครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครั
เออเจ้ามาร์คผู้ที่ไม่เคยพูดบนเวทีครับ
บ
พี่น้องมาร์คนี่เป็นบุญอีหลีดีเดี๋ยวฟังเจ้ามาร์คบอกมือเดียวเจ้ามาร์คเชิญเลยครับอ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับ แม่มากันเร็วมากเลยครับ
ใจเย็นๆแม่บอกใจเย็นๆ เออเออเออเอาเอา
อ่าตั้งแต่มาอยู่สามปีกับบ่เคยกล้าจับไมค์จักเทื่อครับ <laughs> แต่ว่า ก็ฝากด้วยนะครับ ปีนี้มาร์คอยู่ปีที่สามแล้วอ่าอยากฝากแม่ๆพี่ทุกคนนะครับ ฝากทีมแดนทั้งสามเซตด้วยนะครับ ทั้งเซต A เซต B แล้วก็เซต C ปีนี้พวกเราตั้งใจซ้อมกันมากๆตั้งก็คือซ้อมหนักกันมากเพื่อผลงานหน้าเวทีนะครับ ฝากฝากเอ็นดูลูกอ่าแดนทีมระเบียบด้วยนะครับแม่ๆครับขอบคุณครับ
อ่าและท่านสุดท้ายครับเพิ่งมาถึงครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเอภักดีครับ อ่า มาจะไปหาลี่ ไล่ตะผู้นั้นผู้นี้ออกออกมาจากบาทเดือนหนาเวทีเนี่ย
พ่อเมื่อยมันก็จะพ่อออกมา
โอ้ย
ครับขอพี่น้องเดินทางครับโดยสวัสดิภาพนะครับ
โอ้ ยเนาะ พ่อได้เริ่มอยู่เนาะ
ฮะ
พ่อได้เริ่มได้พอเดี๋ยวนี้
เอ้าพวกพ่อม่วนตั้งแต่มือเศร้าหมดเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีนะครับ ที่ตั้งอกตั้งใจนับมือนับเป็นล่างานป๋าผัวผิดกันกับผัว
โอ้ยเนาะ
เพื่อสิมางานนี้โดยเฉพาะ กระสร้าง ผัวไว้ที่หลังเอาลูกไว้ก่อนว่าสั่นเพิ่นว่า ขอบคุณขอบคุณครับความมาความแพงที่ไม่กำลังใจกับระเบียบวศิลป์และขอกราบสวัสดีพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านเด้อพี่น้องเด้อครับวันนี้ระเบียบศิลป์กะ ถือว่า ปรับเปลี่ยนตามความต้องการของพี่น้องแต่เสียถือใจทุกคนนั้นพ่อก็ยังบ่ทันรับรองแต่ว่าก็พร้อมที่สิรับคำติชมคำแนะนำ ของพี่ของน้องเสนอแนะของพี่น้องเพื่อสิมาแก้ไขปรับปรุง ในมือหน้ามือต่อๆไปแต่ว่ามือนี้ก็จังไดก็ตามสร้างให้ให้กำลังใจกับลูกๆว่าจะเป็นทีมแดนเซอร์ทีมตัวแสดงศิลปินพระเอกนางเอกว่าจะเป็นทีมดนตรีนะครับผมเพราะว่าทุกคนเสียสละเวลาทุ่มเทกับการเหตุงานในครั้งนี้
ครับ
ครับ ตีได้ครับตีได้แต่ว่าตีเพื่อตีเพื่อก่อเด้อพี่น้องเด้อติเพื่อก่อ
ครับ
บ่ต้องย่อเพื่อทำลายเด้อพี่น้องบ่ดีก็ว่าบ่ดี
ครับ
บ่เหมาะก็ว่าบ่เหมาะ
ครับ
บ่ควรก็ว่าบ่ควร เสียงบ่ดีก็ว่าเสียงบ่ดี
ครับ
เสียงไหลก็ว่าเสียงไหล
ครับ
แต่ว่าห้ามตีหัวหน้าเท่านั้น
<laughs>
เพราะว่าผู้คนก็ ถือว่าเต็มที่กับการฝึกซ้อมนะครับผมแต่ว่าก็ยังบ่ทันบ่ทันว่าเออเฮ็ดแล้วก็สิเซาพัฒนาก็บ่แม่น
ครับ ครับ
ก็ยังพร้อมที่สิน้อมรับคำติชมจากพี่จากน้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาสิทำการแสดงให้พี่น้องติ
ครับ ครับ
ครับทำการแสดงพี่น้องตีแต่ว่าบางคนตีเพื่อติเพื่อให้จมก็มี
ครับ
เพื่อให้ ศิลปินหรือวงที่ตัวเองรักได้ฟูขึ้นมาแต่บางคนก็ตีเพื่ออยากให้เขาแก้ไขปรับปรุงเสนอแนะมา
ครับ ครับ
เออเฮ็ดจังซี่น่าจะดีกว่าเอาผู้นี้มาลองเพลงนี้น่าจะเหมาะเออ
ครับ
ชุดนี้บ่เหมาะกับเพลงนี้อ่าโชว์นี้ยังบ่ทันได้สุดโชว์นี้ยังบ่ทันได้
ครับ
จึงพ่ออ่าพี่น้องก็สามารถตีมาได้เขาก็ดีพร้อมที่สิแก้ไขปรับปรุง
ได้ครับพี่น้องครับยินดีรับฟังนะครับทุกๆคำคอมเมนต์ของพี่น้องนะครับ
เออโดยเฉพาะมื้อนี้พี่น้องตั้งใจฟังฟังระบบเสียงเด้อ
ครับ
มื้อนี้เอกเศร้าโอ้ทุ่มทุนสร้างคือกันเอกเศร้าก็ได้
แม่นแล้วพ่อ
เพื่อระเบียบ
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อของเอกเศร้าของพ่อของนนท์นี่ก็เป็น
ครับ
หมู่เดียวกันกับพ่อใหญ่เบียบ
โอ
เพิ่นก็เล้ยว่าอยากให้เอออยากให้อ่าวงระเบียบวศินียังอยู่กับพี่กับน้องโดนวะ
ครับ
เอกเศร้าก็เลยได้ไปขายหน้าทงหนึ่งเพื่อเฮ็ดเครื่องเสียงให้กับระเบียบ
โอ้ทุ่มทุนอีหลีเนาะพ่อ
ทุ่มทุ่มทุนเนี่ยเครื่องเสียงระเบียบบ่ได้ซื้อเด้พี่น้อง
บ่ได้ซื้อจักบาทเลยพ่อ
บ่ได้ซื้อ
ป๊าดมาเฮ็ดคักแท้
ซื้อแต่รถ
โอ้เอา แมนยี่ดอกถือใจยี่ดอกผู้น้องถือใจผู้เพิ่นขี่ที่ครับยี่ดอกบ่ได้ลงทุนหลายปีนี่
ห่วย ขี่ที่ก็เลือกอยู่เด้
เรื่องเนี้ย
เออคันว่าว่าของเอกเศร้านี่ก็บ่ให้เฮ็ดให้เด้
ปาดมาคักเนี่ย
อันนี้ว่าของเอกเศร้าเด้ยังไงเฮ็ด
ครับเอาพ่อพี่น้องอยากฟ้อนแล้วได้นี่ตอนนี้แนะนำตัวเบิดแล้ว
เอ้าบ่แม่นอยากรับเราติ
บ่อยากฟ้อนแล้วเนี่ยตอนนี้คือใจขึ้นแห้งแล้วเด้นี่
แต่ว่าพ่ออยากเห็นทีมทีมโบสีชมพูนี่ลุกขึ้นเต้นก้อนหมู่
เอาดนตรีบ่ขึ้นดนตรีเต้นจังไดเนาะ
เอาลุกเอาทีมสีชมพูลุกขึ้นก่อนเด้ใครมีโบสีชมพูลุกขึ้นเลย
โอ้
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ให้ผัวทั้งบ้านเพิ่นผัวทั้งบ้านที่ได้เห็น
เออประท้วงแล้วได้ดิ
โอ้
บ่บ่ได้ยานบ่ได้ยานว่าซั่นบ่ยาน
ผู้ลงคนผู้ลงคนตัวผัวว่าคอยสิไปรับปริญญาหลานว่าซั่น
ว้ายรับปริญญาในย่ำนี่พ่อ
ฮะ
รับปริญญาติในย่ำนี่
นั่นล่ะผัวเราก็เลยเสียบัดนี้ แต่บัดบ่หูจักเด้
บางได้ปะเนี่ยพ่อ
ผัวอยู่ทางบ้านไปรับปริญญาลูก
โอ้เลยบอก สู้ด้อมแมวเป้าบ่ได้
ใส่
ด้อมแมวเป้าตัวคักก็นั่นอีก
ว่า
สิมางานเกษียณพญเอ
เอาให้พี่น้องได้ฟ้อนได้มวนบัดนี้
แมนครับเอาเตยยาวๆช่วงนี้จากกลุ่มศิลปินใครพร้อมแล้วเชิญมาเตย
ก็จะบ่พร้อมทุกคนหรือออกมาป่านนี้แล้ว
เอากับฟ้อนน้ำกันนี่แหละเนาะฟ้อนไปน้ำกันนี่แหละ อ่ะเชิญเลยครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเต้ยกันก่อนกันแล้วกันครับ ฟังจากพระเอกเสียงแจ๊ดเพชรพิรพัฒน์กับพระเอกเสียงสอนและเดี่ยวพงศธรมอบความสุขให้พี่น้องช่วงนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยกันพี่ๆศิลปินเชิญชั้นหนึ่งเลยนะครับ stage ด้านหน้าเลยครับป้าป่าเชิญครับพี่บินน้องๆทุกคนเชิญเลยครับอ่าพี่แพทเชิญเลยครับ พี่นายเดียวเชิญเลยครับ เชิญเลยครับชั้นหนึ่งเลยนะครับ